ใน วันนี้เป็นวันเกิด วันที่เธอได้เกิดมาใช่ไหม ฉัน คงไม่มีอะไรมากมายนอกจากอวยพรให้เธอ อยากจะขอดาวจากฟ้า ทุกดวงดารา ให้ช่วยนำพาให้เธอได้เจอแต่สิ่งที่ดี ยังมีเรื่องร้ายให้เธอเจอแต่สิ่งที่ดี ถ้าฉัน ขออะไรได้อย่าง ฉันขอเพียงสักอย่างจากเธอได้ไหม ใน วันที่ไม่มีฉันข้างกายดูแลตัวเองให้ดี อยากจะขอดาวจากฟ้า ทุกดวงดารา ให้ช่วยนำพาให้เธอได้เจอแต่สิ่งที่ดี ยังมีเรื่องร้ายให้เธอเจอแต่สิ่งที่ดี
ครับขอให้เจ้เล้งสุขภาพแข็งแรงแล้วก็แข็งแรงไปนานๆนะครับ แล้วก็ขอให้ธุรกิจการค้ารุ่งเรืองอย่างนี้แข็งแรงไปเรื่อยๆครับ
ขอบคุณค่ะ ขอให้ซิโน่ก็เจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้นไปเรื่อยเพราะรุ่งเรืองอยู่แล้วก็รุ่งเรืองขึ้นไปอีก
ครับครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
นะ เอาเลยอ่ะรถมารับเลย
ครับครับขอบคุณครับ
สุขภาพแข็งแรงนะคะ
ขอบคุณค่ะคือฉันก็เลือกตัวที่ขายได้ใช้มีประโยชน์พี่การนั่งในนี้กับคุณหน่อย
เป็นร่มโพร่มไทรของพวก ค่ะ
นั่งนี่เลย
ได้ค่ะขอบคุณนะคะ
แอลตักซุปให้ประการก่อน
กิจการรุ่งเรืองนะคะรวยๆเฮงๆค่ะ
ขอบคุณขอให้จูลี่ขายดีๆไว้ตรงนู้นเลยโลก
ขอบคุณค่ะ ค่ะ
มาเลยมาเลย
ความสุขมากๆนะคะกิจการรุ่งเรืองแล้วขอให้สาวแล้วก็สวยอย่างนี้ตลอดไปนะคะ
ขอลูกขายดีๆอ่ะ
ค่ะเดี๋ยวจะส่งกลับให้เยอะนะคะแม่
ให้เจริญ ทำมาใหม่ซิทำให้มันครบๆหน่อย
ค่ะ
ไปเคาน์เตอร์มันสกปรกจังไปเคลียร์เคาน์เตอร์ให้สะอาดหน่อย
ได้ค่ะวันนี้ตั้งใจมาดูแล้วก็จะมาพัฒนาให้ดีขึ้นค่ะแม่
ไปเคลียร์ให้ทำให้ดีขึ้นจริงๆมันก็ขายได้ถ้ามีเด็กเนาะถ้าไม่มีมันก็ขายไม่ได้จัดให้ดี
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ของให้ครบๆของรู้สึกยังไม่ค่อยครบใช่ไหม
เนี่ยเอาวันนี้เอามาเติม ค่ะเดี๋ยวจะปั้นยอดนะคะแม่มีค่ะ
แล้วมีทำโปรไหม อ๋อคนใหม่มาเลยไอ้คนนั้นออกไปแล้ว หนูมาอยู่ได้กี่ปี
ปีครึ่งค่ะ
ขอให้อายุยืนแข็งแรง
ขอบคุณค่ะ
รวยไม่เสร็จ
รวยไม่เสร็จเหมือนกัน
ไม่เสร็จสักที
เหมือนกันหมดนะคะขอให้รวยๆกันทุกคนขอให้ธุรกิจดีๆขอให้ได้บริวารดีๆที่สำคัญตอนนี้นะแต่จริงๆบริษัทได้บริวารดีจริงๆขอบคุณ
รวยแล้ว รวยแล้วรวยอีก
100 ปีหมื่นปีพันปีนะ
มาก โอ้ไม่เอาเอา 100 ปีพอไม่เอาหมื่นปี
ฮะ
เอา100 ปีพอ
เอา100 ปีอะไม่เอาหมื่นปีอะ
ไม่เอาบอกแล้วเอา100
ฮะ
ขอบคุณแม่มีความสุขนะครับผม
ขออันติมาขายดๆนะเรียบร้อยขายดีๆอ่ะแต่อันติมาต้องมาทำโปรบ่อยๆนะ
ขอบีคุณมากครับ ได้ครับ ครับ ก็มาตั้ง
FC ช่วยกัน เป่าเค้กนะคะช่วยกันเป่าเค้กให้รวยๆทุกคนอันนี้ลูกชายคนโต
มามามา ยิ้มก่อนนะถ่ายรูปก่อน
เดี๋ยวทานเค้กด้วยกันนะลูกค้า เอาจานมายัง
ระวังหัวไฟไหม้
เอาจานมาไหมเอาแล้วลูกค้าชวนลูกค้าทาน
ร้องเพลงร้องเพลงใครร้องเพลงหน่อย
Happy birthday
Birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
อ้าวเด็กๆช่วยกันเป่าเร็วเป่าเลยเป่า
มาแล้วลูกมา
เป่าเร็ว
ขอให้เจเล้งสุขภาพ
อ้าวเป่าเป่าเป่า เดี๋ยวซิงไปช่วยเป่าไปลูก วันน้ำลายลงใช่ไหม
เย้
ของใครเนี่ย
พี่ออย
ทำเองเหรอออย สวยมากเลย ข้างในเป็นอะไรอ่ะ
พีช
ว้ายลูกพีชเหรอ
ใช่ค่ะ
โอ้โหอันนี้ต้อง
มันกินพีชไม่เป็น เอาพีชออกเหรอกิน
ไหนดูซิไหนแอบดูลูกพีชอยู่ไหนวะ
ปรากฏว่าไม่มี
มีเนี่ยแข็งๆเนี่ยใช่ไหม
เฮ้ยแล้วเราเอาจานที่ไหน
อาจารย์มาให้พี่มนชัยกินแล้วมาก่อน ดอกไม้กินได้ไหม
ดอกไม้กินไม่ได้ ได้เลยลูก
นี่ดอกอะไรอ่ะสวยจัง
หนูเรียกไม่ถูกอ่ะ
ไปซื้อมาจากไหน
กินได้
อย่าบอกเด็ดเอาหน้าบ้านนะ
ไม่ใช่ แต่หนูห่อฟอยล์ไม่ให้มันโดนเค้ก
เหรอ
ห่อฟอยล์
เออใช่มันแน่น
เรามันกินฟอยล์
นี่ไง ฟอยล์ติดนี่จริงๆลองกินอันนี้แล้วกันนะเนี่ยมีพีชเนี่ยเราต้องใช้เยอะไม่ได้
ผมกินพีชไม่เป็น
เอานี่ดีกว่านี่โอ้แข็งอันนี้แข็ง
มีหลายอัน
กินสิวทองเลยอร่อย
ไหนจานใครเอาจานมา
อยากกินอันนี้
เรานี่แค่นี้พอ
นิดเดียว
เอออย่าเอาแม่ก็
ฉันกินอันไหนลูก
ฉันอยากกินสิวทอง
ฉันอยากกินสิวท้อดี
โอเคดีเห็นไหมว่าเราว่าฉันต้องอยากกินสิว
เป็นพิธี
เอารสอะไร
รู้แล้วกัน
นี่มองหาพีชหาพีชไม่เจอ
นี่ไงมาแกะเลย
อ่ะ จานสวยงามหน่อยไม่ใช่ไหมน่าเกลียดจังเลยไม่เตรียมตัว บ้านนี้เป็นแบบนี้
เกี้ยวไหนลูก
เอาเลย
เกี้ยวสองอันเลยเหรอ
วันนี้นะคะนี่คือโทรทัศน์เครื่องนี้ ขนาดไหนก็ไม่รู้ ลองดูซิ รุ่น Crystal UHD อันนี้รุ่นใหม่นะคะ รุ่นใหม่
43 นิ้วครับ
43 นิ้วนะคะ ก็เป็นรางวัลของวันนี้ที่รางวัลสุดท้ายโดดเด่น ก็คือจะจับ 2 ทุ่มครึ่งทุกวันตรงต่อเวลานะคะ เนี่ยค่ะ
เราเคลียร์ทิ้งทุกวัน
เราจะเคลียร์ทิ้งทุกวันเราจะไม่เก็บนะคะ เนี่ยค่ะ
เดี๋ยวผมจะเตรียมโทรศัพท์โทรหาเลยนะครับ
โอเคนะคะ ถ้าโทรหาแล้วไม่รับถือว่าสละสิทธิ์ใช่ไหมคะ ก็จะจับใหม่นะคะอ้าวทุกคนต้องรุ้นไม่ให้รับใช่ไหมคะ
เดี๋ยวรอแป๊บนึงขอสัก2 นาทีให้คนเริ่มดูก่อนได้ไหมคะ
ค่ะได้ค่ะอ้าว
พูดอะไรไปเรื่อยๆก่อน
รอก่อนนะคะ นี่จริง ๆ วันนี้เจเล้งก็ไม่ได้ไลฟ์สดเลยพอดี ทุกคนก็เป็นที่รักของเจเล้งก็มาอวยพรกันจนเมื่อกี้สุดท้าย สองทุ่มยี่สิบ ยังมีนะคะ เจเล้งก็มีเพื่อนนักเรียนตั้งแต่ป.1 ยังน่ารักกันมาอวยพรวันเกิดเพื่อนผู้ชายนะไม่เพื่อนผู้หญิง <laughs> ก็รักกันเชียร์เป็นเพื่อนกัน แล้วก็เยอะหลายคนนะคะ ก็ทั้งวันวันนี้ทั้งวันเลยไม่ได้ว่างเลยปีนี้เยอะมากแล้วก็ไม่ได้ว่างออกมาขายของเลย ก็วันที่1จะเป็นอย่างนี้ทุกปี แต่พรุ่งนี้จะตั้งใจขายของแล้วค่ะ
วันนี้มีแจกอาหารอะไรไปบ้างคะ
วันนี้แจกหอยทอดกับผัดไทยแต่ขอ complain เลยผัดไทยดูบอกเลยนะคะ คือเจ๊เล้งเนี่ยจ้างคนมาจัดอาหาร เราทำจากใจ เจ๊เล้งซื้อราคาเต็มๆเขาไม่ใช่มาต่อ แต่คนที่มาทำเนี่ยนึกว่าเจ้าของไม่ได้ดู ปีนี้ไปทำข้างหน้า พอทำข้างหน้าเจ้าของไม่ได้ดู1จานก็แบ่งเป็น3จาน หอยทอดทุกทีจะกองมาเลยอย่างเงี้ยมาเลยนะคะเขาทำเป็นอีแปะมาเจ๊ไม่เห็นพอดีตกใจเฮ้ยทำไมแค่นี้อ่ะแจกนี้ได้ยังไง กระทะหนึ่งทอด10จานอ่ะสิน มันผิด ทำอย่างเงี้ยวงแค่นี้เอง ตกใจเขาไม่ได้ทำแบบนั้นคือทุกทีเห็นอ้าวตายห่าทำไมทำแบบนี้ล่ะน้อง พี่ไม่ได้มาแจกทานนะ พี่ซื้อเธอไม่ได้เธอมาแจกเอง จานเราเท่าไหร่ก็ซื้อตามจาน ก็เจ๊เล้งถึงไม่ยอมให้แจกของข้างหน้าที่ไกลตาเพราะอะไรสาเหตุก็คือคนทำไม่ซื่อสัตย์สุจริตเมื่อก่อนเคยจ้างมาแป๊บเดียว500จานหมดแป๊บเดียวจะหมดได้ไงวะทำไมทำเร็วขนาดนั้นแจกเย็นตาโฟ500จานบอกภายใน2 ชั่วโมงหมดไม่เชื่อลวกไงก็ไม่เสร็จ นี่เหมือนกันผัดไทยทอดแป๊บเดียว500จานหมดผัดไทยเจ๊เล้งไม่เชื่อละเจ๊เล้งบอกน้องน้องจะไม่ได้เงินจากพี่อีกเพราะความไม่ซื่อสัตย์ของน้องเจ๊เล้งมาแจกทุกคนคือเลือกของดีหมดคนนี้ก็จะไม่ได้เจ๊เล้งละบอกเลยฮะเจ๊เล้งตัดเลยไม่ได้แต่เจ๊เล้งเอาขนมเบื้องยวนมาโอ้โหอร่อยสุดยอดทุกคนติดใจ
ขนมเบื้องเป็นไงครับ ครับ
วันนี้ลูกเจ้าของสหพัฒน์มาบอกเอาไปให้ป้าได้ไหมป้าชอบกินขนมเบื้องมากเลยลูกเขานึกถึงพ่อเขาทันทีขนมเบื้องยวนเนี่ยมาจากไหนขนมเบื้องยวนเนี่ยมาจากสมัยก่อนมีงิ้ว มีงานวัดเขาจะมีขนมเบื้องยวนไปขาย เจ๊เล้งก็กินมาจากนั้นแต่สมัยก่อนขนมเบื้องยวนเนี่ย ไม่ใส่ไข่ ก็เป็นทอดแบนๆกรอบๆขนมเบื้องยวนเขาจะไม่ใส่เห็ดหูหนูไม่ใส่เต้าหู้ เอาเต้าหู้ใส่นะคะแล้วก็ใส่ถั่วงอกใส่หน้ากุ้ง เป็นเมนเมื่อก่อนอันละ5 บาทหรือ10 บาทเองเนาะ
บาทเอง
นี่เดี๋ยวนี้75 บาทเจ๊เล้งก็สั่งมาอยากให้ลูก FC ได้กินสั่งมา500ที่โอ้โหลูกค้ารอคิวจนหยดสุดท้ายใครกินเสร็จอร่อยจังอร่อยจังจะมาให้หน้ากุ้งเยอะหน่อยให้หน้ากุ้งเยอะหน่อยสมัยก่อนหน้ากุ้งมันเยอะแล้วหน้ากุ้งรสจัดจัดอร่อยนะฮะเจ๊เล้งกินเจ๊เล้งก็ติดใจ พอเสร็จ <coughs> พรุ่งนี้เราเป็นอะไรเนี่ย
พรุ่งนี้เราเป็นข้าวคลุกกะปิ
อาหาร ข้าวคลุกกะปิ 500 ที่แล้วก็มีส้มบอกป้าตุ๊กไว้ใช่ไหม
กับส้มตำ เนี่ยบอกแล้วครับ
<coughs> ขอ
ขอน้ำ
พี่หลินเอาน้ำมาหน่อยสิ
<coughs> วันนี้พูดทั้งวัน แล้วก็ พรุ่งนี้จะเป็นข้าวคลุกกะปิกับส้มตำธรรมดาไม่ค่อยได้พูด
แต่คงจะต้อง จากทีละอย่างนะครับ
อยากพร้อมกันไม่ได้วันนี้
ใช่ ใช่
บอก
เพราะว่า ก็จะต้องปรับปรุงใหม่แจกทีละอย่างคือพอเนี่ยให้พร้อมกันไอ้ผัดไทยจริงๆวันนี้เราก็สั่งให้หอยทอดอย่างเดียวไม่ทำผัดไทยเองก็ไม่คุมให้ทำทีละอย่างพอมันมั่วสองอย่างไปเจอให้ผัดไทย3
แจกทีละอย่าง
คำเฮ้ย ทำไมจานแค่นี้ล่ะมันไม่ใช่นี่ไปเอาจานแบบหอย ไอเนี่ย ขนมเบื้องยวนมาใส่แบบนั้นมันไม่ถูก ไม่ถูกจริงๆทุกทีเขาเป็นจานใหญ่นะคะ ไปเจอเขาที่งานวัด เขาให้เยอะมากเลยงานวัดมึงขายแพงไม่ได้ ผัดไทยนี่จ้างมา 22,000 นะคะวันนี้เจ๊เล้งเสียใจมากเลยทำแบบนี้คือขี้โกงขี้โกงค่ะบอกเลยนะคะไม่เจริญเพราะเจ๊เล้งไม่ชอบเลยนิสัยแบบเมื่อก่อนจ้างแบบนี้เจ๊เล้งเลยไม่จ้างวันนี้เจ๊เล้งให้ทำเนี่ยให้ทำหน้าบ้านพรุ่งนี้เลยก็จะย้ายมาทำหน้าบ้านแต่ร้านข้าวคลุกกะปิไม่ขี้โกงนะคะเป็นคนดีก็ทำกันมานานแล้วเขาให้ตัวนี้แถมนู่นแถมนี่แถมให้ตลอดนะคะเจ๊เล้งก็เรียกมาตลอดเพราะนั้นเขาคิดผิดไงฮะเงินแค่นี้เองที่เขาอยากได้ได้ไปก็ไม่เยอะอย่างมากก็ได้แค่นี้แต่ถ้าเขาซื่อสัตย์สุจริตเนี่ยเขาจะได้จากเจ๊เล้งทุกปีเพราะจริงๆเจ๊เล้งชอบนะวันนั้นไปงานวัด
4 ปีแล้ว
ชาวบ้านช่วยชาวบ้านต่างจังหวัดบ้างมาจากนครปฐมแต่ใช้ไม่ได้เลยใช้ไม่ได้จริงๆเจ๊เล้งโกรธนะวันนี้โกรธเห็นละเฮ้ยบังเอิญลงไปเจอไปขอขนมเบื้องยวนเขาพอรอตั้งนานไม่ได้ก็เลยไปแซงคิวเขาหน่อยแค่นั้นแหละแล้วก็ปรากฏว่าไม่ perfect ไม่ perfect เห็นแล้วโกรธมากเฮ้ยทำไมทำงี้หอยทอดไม่ได้เป็นแบบนี้หอยทอดจะทอดฟูฟูจำได้ไหมที่เป็นก้อนๆขึ้นมาสวยเชีย
เป็นชิ้น
เป็นแบบเหมือนไอ้กินไอ้ปลาดุกฟูอย่างนั้นน่ะ นะคะแล้วมาเป็นแบบใช่ไหมวันก่อนนั้นเนี่ยเป็นปลาดุกฟูใช่ไหมน็อตจำได้ไหม
มาเต็มแล้วครับ
เออ
ใช่
ไอ้งวดที่แล้วทำเองอยู่ไหมอยู่สิ
แต่
โอเคเข้ามาแล้ว
คนใหม่เริ่มใหม่แล้ว
นะคะ มาเยอะอย่าง <coughs> อันนี้ก็เป็นการจับฉลากของรอบคืนนี้นะคะเจ๊เล้งก็เลยมาจับชั้นบนเลยเพราะว่า
เยอะแบบว่า ทีวีซัมซุง
ทีวีซัมซุงนะคะอันนี้จริงๆเจ๊เล้งเนี่ย
3 นิ้วครับจิ๋ว3 นิ้ว
ตั้งใจจะไปใส่ที่หอพัก ปรากฏว่าทำหอพักเนี่ยปัจจุบันเด็กมันเปิดโทรทัศน์แบบทีวีแบบไม่ปิดเลยเปิดทั้งวันทั้งคืนทิ้งไว้โทรทัศน์พวกนี้นะคะมันจะมีปัญหาเรื่องหน้าจอจะละลายมันแบน
พรีเมียม
ไม่เหมือนเมื่อก่อนไอ้ตู้ใหญ่ๆเราใช้20 ปีก็ไม่เคยพังหลอดภาพพังนี่เป็นยาวไกลเลยโทรทัศน์รุ่นนี้พวกนี้จะเสียง่ายมากถ้าท่านเปิดไว้นานมันร้อนหน้าจอมันจะเป็นพลาสติกแผ่นหนึ่งปิดไว้เฉยๆมันก็จะละลายก็จะเสียไปเลยเจ๊เล้งก็ปรับ 4,950 ปรากฏว่าเด็กที่หอตอนนี้คืนโทรทัศน์กันเพราะกลัวโดนปรับ ไปยกที่บ้านมาก็ช่างมันก็ดีไปไม่ต้องซื้องวดหน้าโทรทัศน์นะใครจะเอาต้องทำสัญญาปรับเท่านี้ก่อนก็โดนปรับกันทุกคนก็เลยไม่ได้เอาไปที่อพาร์ตเมนต์คือเจ๊เล้งจะไปติดที่อพาร์ตเมนต์หอเจ๊เล้งนะฮะใช้ขนาดนี้กันเลยเพราะนั้นก็เลยมาแจกลูกค้าละกันนะคะเลยเอามาแจกลูกค้า ก็ลูกค้าได้ดีไปก็20,000กว่าบาทนะคะ เครื่องนี้ก็ประมาณ20,000กว่าบาทเจ๊เล้งก็เลยไม่ได้ไปติดที่หอเลยมาแจกลูกค้า เอานะคะ เดี๋ยวจับฉลากเลยค่ะ
วันนี้พรุ่งนี้แจกทองนะคะ
พรุ่งนี้แจกทองเส้นหนึ่งนะคะ
3 วันครับ โทรทัศน์3 วัน
โทรทัศน์3 วันพรุ่งนี้เอาทองก่อน
ศุกร์เสาร์อาทิตย์
พรุ่งนี้ทอง พรุ่งนี้ทองวันอาทิตย์เอาโทรทัศน์นะคะ
อ๋อสลับกันไปครับ
ค่ะสลับวันเว้นวันนะคะพรุ่งนี้เป็นทองนะคะ ทองก็เป็นของเจ๊เล้งนะคะ พอดีทองที่บ้านเยอะมากเลย ก็เลยเอามาแจกเขาบ้างเก็บไว้ก็เต็มตู้เซฟนะคะเจ๊เล้งก็เลยมาแจกกันนะคะ
อันนี้นะคะ ใครจะเป็นผู้โชคดีนะ
ไม่ได้ไปขอใคร
เดี๋ยวจะโทรหา
เดี๋ยวโทรสดๆเลยครับ
หมุนตามอายุเลยครับ73รอบเอ้ย78
78หรอ
วันนี้คนถูกหวยเยอะมากเลยนะคะเจ๊เล้งดีใจนะคะคนถูก
พร้อม พร้อมโทรนะครับ
ล้วงลึกๆหน่อย
คนถูกหวยเจ๊เล้งเต็มเลย
เข้ามา
โทรไลฟ์สดปั๊บมีคนบอกถูกหวยมีใครถูกหวยบ้างคะช่วยบอกมาด้วยค่ะ
พนักงานค่ะ
พนักงานถูกไหมถูกจริงเหรอ มีใครซื้อ
ก็ซื้ออายุมากครับ
เหรอ
ผมซื้อลอยๆครับ ไม่ได้แก่ใจ
คุณหงนะคะ ใช่ไหมคุณหงใช่ไหม
คุณหงครับ
คุณหงนะคะ เอื้อสุนทรพาณิชย์ 081
081
314
314
4
เออ เก่งมากรอรับโทรศัพท์ด้วยนะคะ
4503 นะคะ
4503
081 314
ไม่ต้องย้ำเบอร์
4503 ค่ะ
โอเคโทรแล้วนะครับ
ถ้าไม่รับจะเป็นของคนอื่นนะคะ คุณหงค่ะ ฮะ จริงเหรอ ใครแกล้งขอให้มีอันเป็นไป อยู่ดีนะตอนนี้คุยกันนะฮะเมื่อกี้คุยกับลูกชายที่เป็นตำรวจเขาบอกโอ้โหคนรวยเยอะมากเลย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ คุณหงใช่ไหมคะ คุณหงอยู่ที่ไหนคะเนี่ยบ้าน
จะได้ยินเสียงออกไปได้
ทำไมเหรอ
เจเล้งค่ะ เจเล้งค่ะไม่ได้แกล้งไม่ได้แกล้งไม่ได้ call center นะคะ เจเล้งค่ะ เจเล้งร้านเจเล้งดอนเมือง
ว่าไงจ๊ะ
ก็จะมาบอกข่าวดี
ว่าไง
อาเจได้โทรทัศน์หนึ่งเครื่อง
เหรอ
เครื่องเบ้อเร่อเลยพรุ่งนี้เอารถมารับนะ
พรุ่งนี้ฉันก็จะไปซื้ออยู่อีกแล้ว
โอ้ดี
อันนี้อาเจเดี๋ยวก่อนอาเจที่ซื้ออาเจที่ซื้อไปแจกเขาใช่ไหม
เออ
โอ้ยผู้หญิงคนนี้ ผู้หญิงคนนี้ทำบุญเยอะมากเจ๊หงเนี่ย เจ๊หงเนี่ยลูกชายเขาลูกชายหลานชายทำรับงานรับเหมากทม เจ๊หงเป็นคนใจบุญ เจ๊หงมาซื้อของเดือนหนึ่งเป็นแสนแสนไปแจกคนตลอดนะคะ แล้วก็มาซื้อเป็นคันรถจริง ๆ บ้านนี้เป็นคันรถจริง ๆ นะคะ
เออเจ๊
จ๋าจ๋า
ทำไมถึงจับฉลากได้อ่ะ
อ่ะก็ไม่รู้หยิบขึ้นมาเป็นชื่อเจ๊หงอ่ะ
อ๋อเหรอ
เออ
ใครเขียนให้ วันนี้ได้มาหรือเปล่าคะ
มา
มาครับ
มา
เราไม่ได้เขียนคูปองเหรอคะ เขียนคูปองหรือเปล่า
ผมเป็นคนเขียนให้เองครับคือเจ๊หงรีบออกไปแล้วก็ฝากให้ผมกรอก
อ๋อ ฝากหน่อย
อ๋อลูกน้องกรอกให้เจ๊หงเจ๊หงเลยได้พรุ่งนี้เจ๊หงมาเอาโทรทัศน์ไปด้วยนะคนนี้ต้องให้จริงๆคนนี้ใจบุญมากเลยนะ
ให้ผมเป็นคนกรอกให้ครับ เจ๊หงโทรกลับมาเบอร์ผมนะครับ
เบอร์นี้ใช่ไหม
คะ ค่ะ
เบอร์นี้ครับ
คนนี้ใจบุญนะคะคนนี้ใจบุญนี่เขาเมื่อกี้กลัวพวกคอลเซ็นเตอร์ใช่ไหมมาหลอกอะไรใช่ไหม
ใช่ก็กลัวไม่รู้ใครอ่ะ
แล้วพอจากตอนนี้ไม่ต้องรับแล้วนะเจ๊หงไม่รับแล้วนะเจ๊เล้งโทรไปครั้งเดียวพอนะ
ไม่อะ ไม่อะค่ะไม่
นะ
ขอบคุณนะ
โอเคค่ะเจ๊เล้งโทรไปครั้งเดียว
เดี๋ยวพรุ่งนี้มารับแล้วติดต่อมานะคะ มาหาเจเล้งนะคะ
ได้มาถ่ายรูปกันนะเจ๊นะดีใจดีใจพรุ่งนี้จับอีกทีเจ๊ก็ได้ทอง
เออ
<laughs> นะ
ขอบคุณขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณนะเจ๊
สวัสดีนะครับเจ๊เจ๊โทรกลับมาเบอร์ผมนะครับ
เจ๊มาซื้อไปคันรถกันจริงๆนะคะ เจ๊ไปเป็นเขามาซื้อทุกเที่ยวเป็น
เบอร์นี้นะ
ครับเบอร์นี้ครับเจ๊ครับสวัสดีครับ
แสน เจ๊หงนี่เป็นลูกค้าที่ดีและเป็นคนอายุเท่าเจ๊เล้งนะคะใจบุญมากเลยค่ะแล้วก็เป็นคนซื้อของไปแจกนะคะจะซื้อขนมไปแจกเป็นคันรถคันรถเดือนหนึ่งมีงบ200,000ลูกหลานให้นี่แก่แล้วไม่ใช่ไม่แก่อายุเท่าเจ๊เล้งแล้วก็ ไม่ได้ทำอะไรแต่ลูกหลานให้เงินเดือนทุกเดือนเดือนละ200,000 บาทไปทำบุญแล้วทำบุญแบบไม่ใช่ว่าให้แล้วไปทำบุญทำไมลูกหลานมาช่วยซื้อมาช่วยยกขับรถให้บ้านนี้เขาเจริญจริงๆนะคะแล้วก็รับงานที่กทมงานเยอะงานใหญ่รับไม่ทันเจ๊หงก็ทำบุญอย่างเดียวทำจริงๆคนนี้ทำจริงสมควรที่ให้เขาได้นะคะสมควรเขาได้เจ๊เล้งขอบคุณ FC ทุกคนที่ดูนะคะขอให้ทุกคนรวยๆนะคะวันเกิดเจ๊เล้งเจ๊เล้งก็ได้พรมาเยอะพรที่ได้ก็แบ่งให้ทุกคนให้รวยๆสุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์ถูกหวยอีกนะคะงวดหน้างวดนี้ถูก78นะคะงวดหน้าถูก91 1991ซื้อไปซะนะคะ
สอง สองงวดนี้ออกแล้ว
วันนี้ก็ออก
เอาเห
91
91
รอ
ก็ออกด้วย
เออ
อ๋อ
78 ก็ออก
ทั้งวันเกิดออกทั้งอายุ
91 9119คือปีเดือนกับพศเจ๊เล้งเจ๊เล้งเกิด 011991วันที่ฮะ
วันที่1 เดือน 9 ด้วย
ก็เรียกนะ1991เพราะนั้นเกิดเดือน9ไงฮะแล้วก็ปี91ก็เลย1991ถูกกันด้วย2ตอนเลยทีนี้มีคนถูกไหมคะ19 FC เจ๊เล้งมีไหม
มีครับเยอะครับ
มีเขียนมาฮะเจ๊เล้งคือ
เดี๋ยวก่อน
1991วันเกิดนะคะก็เลยจะมีอย่างนี้เพราะนั้น ขอให้รวยๆกันทุกคนนะคะ
โปรโมชั่นถึงที่ 8
ร่ำรวย วันที่8เราจะมีงานใหญ่อย่าลืมมากันนะคะ
เดี๋ยวก่อน 2591
ใครมาทุกวันก็มีจับฉลากทุกรางวันนะคะแล้ว
19
2591
ก็
24
2491
2591
2491เกิดนะคะ1591
อะไร
1491 2491ครับ
ไม่
คุยอะไรกัน
195อะไร
1951
19551ใช่ไหม
อ่า
1951สลับไปสลับมา ถ้าเป็นปีฝรั่งก็1951ถ้าปีไทยก็
2491
2491นะคะพศที่เกิดนะคะก็ตามนี้แหละค่ะพูดวนไปวนมา
วันที่8 นะคะ บวงสรวงกี่โมง
บวงสรวงค่ะ9:30
ใครว่างก็แวะมา
9โมง 9นาทีครับ
พระจากที่วัดเล่งเน่ยยี่จะมาสวดมนต์นะคะจากนั้นเราก็จะมีลำอวยพรมีงิ้วมีสิงโตมีมังกรนำโชคกันนะคะทุกคนก็มาดูเชิดสิงโตนำโชคกันแต่ว่าไม่ได้ปีนสูงๆพอดีไม่มีที่ที่จะให้ปีนมันเต็มหมดก็เลยได้แต่เล่นข้างล่างกันนะคะก็จะมีมา30คนนะคะเพราะฉะนั้น1
โอ้ย
ถึง 8แล้วก็ยังมีโปรโมชั่นอยู่1 ถึง 8ยังมีโปรโมชั่นอยู่นะคะมาซื้อได้ถูกมากเลยเดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะเจ๊เล้งก็จะไปไลฟ์สดให้ขนมวันนี้ไม่ได้ไลฟ์เลยอารมณ์ไม่ถึงพอไลฟ์ปั๊บขอถ่ายรูปขอถ่ายรูปเอาของขวัญมาให้ขอบคุณค่ะขอบคุณก็เลยไม่ได้ทำกันก็เลยไม่สนุกนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้จะลงไปทำให้ค่ะขอให้รวยๆทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ
9:30 เป็นต้นไป